สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา test นะครับ หัวชาร์จแท้ของ Samsung เอส ยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับผม มากับกล่องตัวนี้นะครับของแท้เลยนะครับ แล้วก็มา ยี่ห้อ Q Premium นะครับ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นของ Q Premium นะครับ พร้อมชุดเลยนะครับ ก็มาของ Q Premium นะครับ ตัวนี้ สอง พอร์ตนะครับ เป็น สาม แอมป์กับ พี ดี ยี่สิบ วัตต์นะครับ มาพ่วงกันนะครับ อยู่ในอะแดปเตอร์ตัวเดียวกันนะครับ ก็มาพร้อมสายของ Q Premium นะครับ สีแดงตัวนี้นะครับ แล้วก็มาต่อด้วย ของมี่นะครับ ตัวนี้นะครับของแท้นะครับ ยี่ห้อ มี่นะครับผม ยี่สิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ นะครับ มาพร้อมกับสาย เอส ยี่สิบเอ็ด นะครับ ลองดูนะครับ ว่ามา test กับ เอส ยี่สิบสอง ของ Samsung นะครับ Galaxy นะครับ ผมมาเริ่มที่สายแท้ไปเลยนะครับผม สายแท้ดูสิว่าจะได้กี่แอมป์นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ เวลาหนึ่งชั่วโมงกับสี่นาทีนะครับ มาต่อด้วยของมี่นะครับผม มี่ตัวนี้นะครับ ยี่สิบวัตต์นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ หนึ่งชั่วโมง กับแปดนาทีนะครับ มาต่อด้วยของ Q PREMIUM QUALITY นะครับ ซึ่งเป็นสองพอร์ตนะครับ ตัวนี้ดูสิว่าจะได้สัก เวลาเท่าไหร่นะครับ หนึ่งชั่วโมงแปดนาทีนะครับ ครับจาก สิบสอง เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวของ Q Premium ตัวนี้นะครับ มาพร้อมสายของ Q Premium นะครับ ตัวนี้ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับ เรามา เสียบดูครับว่า จาก สิบสองเปอร์เซ็นต์ จะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ เป็นชาร์จด่วนนะครับ ห้าสิบเจ็ด นาทีนะครับ ตัวนี้ ถือว่าเร่งที่สุดนะครับ ในบรรดา สี่ตัวนี้นะครับ ลองดูก็ได้ครับ ตัวชาร์จแท้ชุดแท้นะครับ มาเทียบกับ ตัว ยี่สิบสอง วัตต์ ดูตัวนี้ ชาร์จแท้เป็น ยี่สิบห้า วัตต์นะครับผม มาพร้อมกล่องเลยครับ เป็นหนึ่งชั่วโมงสามนาทีนะครับผม ขอบคุณมากครับ